วันนี้จะมานำเสนอการเปิดใช้แก๊สอย่างปลอดภัยนะครับ <coughs> การเปิดใช้แก๊สอย่างปลอดภัยนะครับ แนะนำให้ท่านเปิดวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ จำนวน 1-2 รอบเท่านั้น จากนั้นทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณสัก 3-5 วินาที ให้ ระบบแก๊ส หรือว่าก๊าซไหลเข้าไปในระบบท่อและ ระบบท่อทางต่างๆ เมื่อทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดวาล์วที่เตาแก๊ส การเปิดวาล์วที่เตาแก๊สนะครับ ก็ต้องเปิด 1-2 รอบเหมือนกัน ตามหลักเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดันเตาเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ สวิตช์เตา จากนั้นค่อยๆบิดครับ ค้างไว้ รอจนกว่าแก๊สมารวมตัวกับประกายไฟ ก็จะเกิดการลุกติดขึ้นมาอย่างง่ายดายนะครับ นี่คือวิธีการเปิดแก๊สอย่างปลอดภัย เหตุที่เราเปิดวาล์วที่ถังแก๊ส 1-2 รอบ เพราะว่าแก๊สตัวนี้นะครับ บริเวณที่ถังจะมีวาล์วปรับลดแรงดันที่ต่อออกจากถัง วาล์วปรับลดแรงดันตัวนี้นะครับ จะถูกปรับมาเพื่อให้ ลดแรงดันในถังให้สามารถใช้แก๊สแรงดันที่เหมาะสมในครัวเรือน ถึงท่านจะเปิดวาล์วที่ถังแก๊สมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แก๊สก็ยังออกมาเท่าเดิมตามจำนวนที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดเราเปิดถังแก๊ส หลายรอบจะมีข้อเสียคือ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นสายแก๊สหลุดติดไฟ เช่นเกิด ไฟไหม้ในถังแก๊สอะไรประมาณพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เราปิดวาล์วที่ถังแก๊สได้ช้า จากที่เราต้องปิดแค่ 1-2 รอบ เราต้องปิดเป็นประมาณ 10 รอบ ดังนั้นจะทำให้ท่านเกิดความประหม่าและเกิดการตกใจได้นะครับ มาดูวิธีการปิดวาล์วครับทีนี้ การปิดวาล์วแก๊สทุกครั้งเราก็จะต้องทำการนะครับ เวลาปิดใช้งานเราก็ต้องปิดวาล์วที่ถังก่อนครับ ปิดวาล์วที่ถัง รอจนกว่า ไฟที่เตามันดับลงนะครับ ถ้าไฟที่เตามันดับลงอย่างนี้ แสดงว่าในระบบไม่มีแก๊สหลงเหลืออยู่แล้ว เมื่อไม่มีแก๊สหลงเหลืออยู่แล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดวาล์วที่เตาแก๊ส นี่คือกระบวนการใช้แก๊สเปิดแก๊สปิดแก๊สยังไงให้ไม่อันตรายกับตัวเองและปลอดภัยในครัวเรือนนะครับ